Test เครื่องของคุณอุ๋มนะคะ ตอนนี้เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 150 องศา อุณหภูมิกำลังจะไป เรื่อยๆนะคะ จนถึง 150 องศา
ไปแล้ว
ถึงปุ๊บ ไฟสีเขียวจะกลายเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองซีล อันนี้คือฟิล์มของคุณลูกค้า
ร้อน
โอเค ซีลได้ แล้วตัวเซ็นเซอร์นะคะ นี่ค่ะ มันจะไปหยุด
เปิดใหม่
อยู่ตรงเซ็นเซอร์พอดี เดี๋ยวจะลองเปิด ก็จะหยุด โอเค สินค้าพร้อมส่งแล้วนะคะ